ใครก็ได้ซับหน้าให้กูที ตรงไหน ตรงไหน จมูก ก็ไม่มีอะไรนี่ เหงื่อออกไง พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันสั่น
สวัสดี
สวัสดีนะสวัสดีครับสวัสดีนะสัวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีคร บ โอ้โหตอนนี้ครับพี่น้องทั้งหลายนะครับเชิญเข้ามาใกล้ๆนะครับ
เชิญเข้ามาครับวันนี้เรามีอะไรครับ
โอ้เรามีการแสดงอย่างดีจะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับเรามีการแสดงอะไรครับคุณอะตอม
เป็นการขับร้องครับขับร้องเพลง
ไม่ทราบว่าเป็นเพลงแนวไหนครับคุณอะตอม
เราจะย้อนยุคกันไปถึงสมัยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ตอนปีอะไรครับ 2,500 กว่าๆนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณอะตอมเคยมีความรักกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อก็มีบ้างครับ
ไม่ทราบว่าเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อมันไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่
ทำไมอะครับ
อ๋อมัน
มันแย่มากเลยครับ
แย่มาก
ระหว่างหน้าคุณกับความรักของคุณอันไหนมันแย่กว่ากันครับ
เออเออก็
โอเคโอเคครับครับสำหรับวันนี้ครับเราก็จะ นำเสนอมุมมองของความรักในสมัยก่อนนะครับว่ามีการ จีบเป็นอย่างไร พ่อแง่แม่คอยกันอย่างไรนะครับแล้วก็มีบทกลอนนะครับมานำเสนอท่านผู้ฟังนะครับ
ก็จะเริ่มนะครับ จะมีรักรักแท้ใช่แน่หรือ
รักใสซื่อบริสุทธิ์ผุดผ่องใส
จะรักมากรักน้อยคล้อยตามไป
รักนั้นไซไตร่ตรองกลั่นกรองดู
หากหมดรักหมดสุขทุกถามหา
ใจเหนื่อยล้าคิดรันทด
เมื่อยนะเนี่ย
ใช่อดสู
นำความผิดที่พบเห็นไว้เป็นครู
ดำรงอยู่ด้วยสติมิไกลขอเชิญสดับรับฟังได้เลยครับ
พอแล้วพอละ
กไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่หลังลงฝัน กับใจ ฝังฝากให้ใต้ร่มมายุรี จงลืมรักพี่ อย่ามี หรือดี อะไรต่อกัน
ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำทักให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรง สุดที่รมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันราวรานไทย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน รันพอตื่นกลับคืนหายไป
โอ้อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระทม
ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำทักให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรง สุดที่รมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันราวรานไทย โอ้รักที่ผ่านดึงฝันชั่วคืน
พอตื่นกลับคืนหายไป
โอ้อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระทม รม มายุรีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มายุรีเห็นใจ น้องพี่ ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่สิ้นกัน พี่จากจอมขวัญเมื่อเห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อยามที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
ท้อใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
เจ้าคงแต่แง่งอ
ใครช่างว่ามอง
จึงงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ก็ใครไปเชิญแล้วนะเขาช่างน้ำหน้าเหลือดี
จริงหรือ
จริงสิ
กันแน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
งั้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางสา
ที่รักแต่แก้วตา
อย่าหวานประจบเลย
ที่รักจนสุดเฉลย
เอ่ยเสียจนเบื่อ
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ จริงหรือ ก็แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
งั้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางสา
ที่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอย่าหวานประจบเลย
ที่รักจนสุดเสลย
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันเหมือนเก่านะ
เออ
เสียงรักเรียกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ฟังดูน่าเบื่อนักอะไรก็เรื่องรักรักรักไม่เอ็นดู
โอ้ตัวพี่จนไร้คู่มาก็ครอบครัวครอบครัวนี้
เสียงที่ลมไทยถูกเอาไว้ใครจึงโซอ้อยอ อ้อยอ
เสียงใจพี่นี่แหละนอดังกว่าซออี
ฟังไกลแต่ใจฉันนั้นมี
เสียงสงบเสียใจสีฟังให้ดีเสียงอู อู
นกเขานั้นนั้นมันคันคันกูคูจูจู จู
เหมือนเสียงใจพี่ที่ครวญกูจูกรูจูกรู จูกรู
ฟังฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนตอนที่ใจกู
หัวใจพี่มองน้องอยู่คร่ำครวญหวนผูขันคู่ไม่ไหว
รักแล้วก็บ่นหมดใจมองร้องโอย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโอยจะโอยทำไมกันจะโอยทำไม
นกเขาไป ตัวเปรียวอยู่เดียวชนะชาย
นกเข้าใจเปรียวอยู่เดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่ จูกรู
นะครับก็จบลงแล้วนะครับ
กับการแสดงครับ
ชมศิลป์นะครับ
เพลงที่จบไปมีเพลงอะไรบ้างนะครับ
เพลงแรกเป็นเพลงใต้ร่มมะลุลีนะครับ
ใต้ร่มมะลุลีครับ
และเพลงที่สองก็เป็นเพลงพ่อแง่แม่งอน
พ่อแง่แม่งอนนะครับ
และเพลงสุดท้ายเพลงอะไรครับคุณอะตอม
นกเขาไพร
เขาไพรนะครับ หลายท่านนะครับอาจจะเคยแบบว่าเห็นหน้าเห็นตาพวกเรามาบ้างกันแล้วนะครับ พวกเราได้ผ่านการแสดงมาหลายเวทีแล้วครับเวทีแรกงานอะไรครับคุณอะตอม
เวทีแรกเป็นงานแคแสนนะครับ
ซึ่งเราก็มีการแสดงละครนะครับ
การแสดงละครเล็กๆงานเดินแบบครับงานซิดแคมปัส
แล้วงานที่สองครับคุณอะตอม งานเดินแบบ ใช่ครับงานซีแคมปัสงานเดินแบบใช่ครับและงานนี้เป็นงานที่สามครับงานลาดกระบังกลางแปลงนะครับ
ที่ผ่านมา ครับ
และสำหรับจะพบเราได้ต่อไปที่ไหนครับคุณอะตอม
งานต่อไปเป็นงานละครทัวร์ครับ
ละครทัวร์ครับละครทัวร์เนี่ยเราจะมีการแสดงหมด3ที่ด้วยกันนะครับที่แรกที่ไหนครับ
ตึกโหลคณะวิศวะครับ
และที่นี่ ที่วิศวะครับที่สองครับ
ตึกประเทศครับ
ตึกพระเทพนะครับและสุดท้ายก็โรงอาหารวิทยานะครับแล้วสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างไรบ้างครับคุณอะตอม
facebook.com/ชมศิลป์นะครับ
หรือถ้าอยากพบพวกเราสามารถพบที่ตึกไหนครับ
ตึกกิจกรรม2ชั้น4ห้อง 405ครับคณะวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ นี้พวกเราก็ต้องขอฝาก ชมรมศิลปะการแสดงและวรรณกรรมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับชมศิลป์ด้วยนะครับ